ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดเกมสนุกๆจากทางช่องนะครับ Quiz Space สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้ผมจะมาชวนคุณเล่นเกม ทายชื่อจังหวัดจากภาพ ภายในระยะเวลา สิบ วินาที มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนน มาดูกันว่าคุณจะทายถูกได้กี่ข้อ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ข้อที่หนึ่ง หมดเวลา เฉลยคือ กระบี่ ข้อที่สอง หมดเวลา เฉลยคือ ลพบุรี ข้อที่สาม หมดเวลา เฉลยคือ อ่างทอง ข้อที่สี่ หมดเวลา เฉลยคือ สมุทรปราการ ข้อที่ห้า หมดเวลา เฉลยคือ สระแก้ว ข้อที่หก หมดเวลา เฉลยคือ สระบุรี ข้อที่เจ็ด หมดเวลา เฉลยคือ พังงา ข้อที่แปด หมดเวลา เฉลยคือ ภูเก็ต ข้อที่เก้า หมดเวลา เฉลยคือ สมุทรสงคราม ข้อที่สิบ หมดเวลา เฉลยคือ สงขลา ข้อที่สิบเอ็ด หมดเวลา เฉลยคือ สตูล ข้อที่สิบสอง หมดเวลา เฉลยคือ สิงห์บุรี ข้อที่ สิบสาม หมดเวลา เฉลยคือ ร้อยเอ็ด ข้อที่ สิบสี่ หมดเวลา เฉลยคือ หนองคาย ข้อที่ สิบห้า หมดเวลา เฉลยคือ นครพนม ข้อที่ สิบหก หมดเวลา เฉลยคือ หนองบัวลำพู ข้อที่ สิบเจ็ด หมดเวลา เฉลยคือ จันทบุรี ข้อที่ สิบแปด หมดเวลา เฉลยคือ ศรีสะเกษ ข้อที่ สิบเก้า หมดเวลา เฉลยคือ มุกดาหาร ข้อที่ ยี่สิบ หมดเวลา เฉลยคือ แม่ฮ่องสอน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ทายถูกกันไปกี่ข้อ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเกมสนุกๆจากทางช่องนะครับ